มาครับทุกคน มายามโต่งคือเก่านะครับ มันสิได้บ่หลังจากที่น้ำมันลดลง ลดลงหลายแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาเบิ่งว่ามื้อนี้เฮาสิได้บ่ โอ้ย เอาเลยนะ กะละมังเด้อค่ะ กะละมังเพิ่นให้ มาเบิ่งว่ามันสิได้บ่ นี่น่าจะเป็นรอบเกือบสุดท้ายแล้วครับ หลังจากที่น้ำลด เบิดมื้อบ่ได้จั่งมายกบัดนี้ บ่ได้ยกคือเก่า คนกัน อ๋อ เช้านี้เพิ่นได้เอี่ยนตัวหนึ่งครับ โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่ เอาบ่หลาย เอากะละมังน้อยมา มันบ่คู่ควรกะละมังใหญ่ ปลาขนาดบ่ได้ยกแต่เช้าเลยนี่เนาะ ปลาเบิดล่ะ เริ่มเบิดล่ะ
หลายมื้อ ได้หลายมื้อ
นี่ทุกคน ได้เทา โอ้ ได้ปลาลูกคอกนำ ได้ปลาลูกคอกนำครับ เนี่ย ส่งลงไป เอาที่เพิ่นเอาขวดน้ำใส่นะครับ เพื่อให้มันลอยแล้วมันหายใจได้ มาเบิ่ง มาเบิ่งฝีมือ ปลาเข็งก็เริ่มใหญ่แล้วครับ ปลาลูกคอกพุ้นล่ะ นี่ปลาลูกคอก ปลาลูกคอกเอาลงในการนี้เหรอ อ๋อ โอเค อ๋อ ปลาเข็งกับพุ้นเหรอ โอ้ เอาลง โอ้ บ่อน เบิ่งปลา ปลาลูกคอกหลายขนาด เบิดแล้วครับ ค่อนข้างที่จะเบิดแล้วตอนนี้ อ๋อ เพิ่นเอาไปกันเหรอ เอาไปปล่อยเหรอ อ๋อ ย้ายมาบ่อนนี้เบิด เพราะว่าอันนั้นเฮาก็เอาลงสองสามตัวเนาะ ดีแต่ห้ามทัน <laughs> นี่ครับ ประมาณนี้ครับทุกคน น้ำมันแห้งลงเลยเนาะ เบิ่งบ่อนนี้ น้ำมันลง แต่ก่อนเพิ่นสิกัดนี่ น้ำมันขึ้นสูงอยู่ มันลงหลายแล้วนะครับ น้ำน่าสิเบิดแล้ว โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับผม น้ำลดลงประมาณศอกหนึ่งอะตอนนี้
โอ้
เอ้า คือเพิ่นตาย